สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช 2566 เราจะมาดูกันนะคะว่า ราศีใดดวงจะเฮงจะปังในช่วงครึ่งปีหลังและราศีใดดวงที่จะต้องมีอะไรระมัดระวังนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังบ้าง เขาบอกว่าในที่นี้มีทั้งหมด 7 ราศีนะที่ดวงจะเฮงจะปังในช่วงครึ่งปีหลัง เรามาเริ่มราศีที่ดวงเฮงดวงปังก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูราศีที่ต้องระมัดระวังนะคะ เขาบอกว่าราศีที่โดดเด่นเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับช่วงครึ่งปีหลังนี้คือชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนได้ไพ่ Emperor ไพ่ Emperor บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำนะคะ บ่งบอกถึงการที่เรียกว่าไพ่ ชาวราศีมิถุนขอวางไว้ตรงกลางเพื่อจะได้รู้ว่าราศีอะไรนะคะ ชาวราศีมิถุนผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนาถึง 15 กรกฎานะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ชาวราศีมิถุนเองมีความโดดเด่นในด้านหน้าที่การงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็นหัวหน้าหรือได้เป็นระดับผู้นำเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีมิถุนในช่วงของไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใด ๆ ก็แล้วแต่ ในช่วงของครึ่งปีหลังนี้เขาบอกว่าคุณมีความเป็นผู้นำสูง มีความโดดเด่น ถ้าทำงานราชการก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในระดับสูงๆ ถ้าใครที่ทำงานในภาวะของความเป็นผู้นำคุณอาจจะเป็นผู้นำระดับประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ทีนี้ชาวราศีมิถุนในช่วงของ ครึ่งปีหลังเนี่ยเขาบอกว่าชาวราศีมิถุนเองเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอย่าใช้อำนาจ คือเป็นช่วงของการมีอำนาจวาสนาบารมี แต่เราควรที่จะใช้อำนาจอยู่เหนือ ต้อง ก็ข้อเตือนนะข้อเตือนข้อเสียของชาวราศีมิถุน คุณอาจจะใช้อำนาจมากเกินไป ต้องรู้จักการโอบอ้อมอารีใช้ทั้งพระเดชและพระคุณจะส่งผลยิ่งดียิ่งกว่าเดิม แต่ถามว่าถ้าใช้แต่พระเดชมันจะแย่ไหมในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยบอกเลยว่าเป็นช่วงของการมีอำนาจวาสนาบารมีสำหรับชาวราศีมิถุน เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มันจะดูโดดเด่น คุณจะออกคำสั่ง หรือคุณจะทำอะไรลูกน้องบริวารเชื่อถือและศรัทธาในตัวคุณนะคะ ความโดดเด่นของคุณเนี่ยต่อให้มีศัตรูคิดร้ายหรือที่คิดจะมาทำอะไรคุณไม่สามารถทำได้สำหรับชาวราศีมิถุน Lucky in game แต่ไม่ Lucky in love นะ เพราะว่าชาวราศีมิถุนค่อนข้างบ้างานจึง หรือไม่ก็อาจจะเป็นแนวของการที่เรียกว่ามองหาคนที่มีศักยภาพเนี่ยเท่าเทียมกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนว่า ราศีที่สอง ที่จะดีโดดเด่นเป็นอันดับที่2นะคะ คือชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรเขาบอกว่าโดดเด่นเรื่องอะไร โดดเด่นเรื่องการงานนะคะ งานของคุณจะโดดเด่นมากเลย เขาเรียกว่าเป็นช่วงของชาวราศีมังกรโชว์ฝีมือเข้าไปเลย ใครที่ทำงานประจำอยู่โชว์ฝีมือเลย เจ้านายเพื่อนร่วมงานเห็นความสามารถของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาอย่างมากมาย หรือ ถ้าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มาจากฝีมือแรงงานของคุณ แต่ถ้าสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระยิ่งดีมากเลย เพราะมันเป็นการที่เรียกว่ามันงานประจำมันยังมีการกำจัด จำกัดไม่กำจัดจำกัดขอบเขตของรายได้ แต่อันเนี้ยถ้าเป็นงานอิสระหรืออาชีพส่วนตัวเนี่ยเขาบอกได้เลยว่างานล้นมือทำให้ไหวก็แล้วกัน แต่ช่วงเนี้ยสำหรับ ชาวราศีมังกรนะคะ ขออภัยลืมบอกไปนะคะว่าชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดวันที่ 17 มกราถึง 17ถึง 12 ขออภัยพูดผิดพูดถูก ชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราถึง 12 กุมภานะคะ <coughs> ในช่วงของครึ่งปีหลังเนี้ย งานดีเงินต้องดีตามไปด้วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นงานล้นมือ คนเชื่อถือความสามารถของคุณ รู้สึกว่าใครงาน drop งานไม่ดี แต่ชาวราศีมังกรสวนกระแสแน่นอนในครึ่งปีหลังนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เรียกว่าชีวิตดีเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมังกรเกี่ยวกับด้านการงาน แต่ว่าถ้าด้านความรักแล้วมองว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ มาดูว่าที่ดีเป็นอันดับที่3นะคะ อันดับที่3สำหรับ ใน 12 ราศีในช่วงครึ่งปีหลังคือ ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ย ผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษา ชาวราศีมีนเขาบอกว่าโชคดีเรื่องอะไร โชคดีเรื่องความรักนะคะ โชคดีเรื่องความรักเรื่องการเมตตานะคะ เป็นเรียกว่าณดีเลยทีเดียว มีคนให้การช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเองเนี่ยเขาบอกว่า จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่จะแบบว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้รับการช่วยเหลือหรือถ้าใครกำลังอยากจะมองหาเกี่ยวกับเรื่องความรักสำหรับชาวราศีมีน เขาบอกว่าชาวราศีมีนโดดเด่นเรื่องความรักนะ แต่จะได้คนที่อายุมากกว่าถึงจะดี แต่ถ้าเกิดว่าที่จีบอยู่เขาน้อยกว่า แล้วเราก็ชอบคนที่เด็กกว่าไม่ชอบคนแก่กว่า ต้องบอกก่อนนะว่าชาวราศีมีนถ้าเกิดว่าชอบกินเด็กเนี่ย คุณต้องเป็นฝ่ายเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องไปคอย take care ดูแลเขา แต่บอกได้เลยว่าสำหรับเรื่องความรักแล้วชาวราศีมีนในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ถือว่าดีทีเดียวนะคะและถ้าได้คนที่อายุมากกว่าจะดูแลเราเป็นอย่างดีคอยให้การช่วยเหลือสามารถ support ชีวิตคุณให้คุณได้รับการสะดวกสบายและสุขสบายได้นะคะเรามาดูราศีต่อไปนะคะราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่17สิงหานะคะถึง16กันยา ชาวราศีสิงห์ดีเป็นอันดับที่4ในช่วงครึ่งปีหลัง ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยทำอะไรเนี่ย จะมีความโดดเด่น จะมีภาวะของความเป็นผู้นำหรือถ้าเกิดทำอะไรที่เป็นทีม คุณก็จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าทีมหรือถ้าออกไปทำอะไรแล้วหรือนำทีมไปสู่ความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยต่อคำว่านำทีมอาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องขายตรงก็ได้สมมติว่าคุณเป็นครูบาอาจารย์แล้วคุณเป็นติวเตอร์คุณเป็นอาจารย์สอนติวคุณสามารถติวให้เด็กไปสอบแข่งขัน แล้วประสบความสำเร็จจากการเป็นหัวหน้าทีมจากการเป็น คนสอนติวสำหรับคุณเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอาชีพในแต่ละอาชีพของแต่ละคนนะคะหรือถ้าคุณเกิดเป็นนักพยากรณ์หรือเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่เขายกย่องให้คุณ เป็นผู้นำเถอะเป็นผู้สอนเถอะคุณเก่งคุณมีความสามารถในช่วงของครึ่งปีหลังชาวราศีสิงห์โดดเด่นนะ จะสามารถนำทีม นำลูกน้องนำบริวาร หรือนำลูกทีมต่างๆหรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ ลูกหาให้เข้าสู่เส้นชัยให้เข้า ให้บรรลุเป้าหมายไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้ได้นะคะจากชาวราศีสิงห์ทีนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยเขาบอกว่า อย่าอยู่กับที่อย่าอยู่นิ่งๆนะในช่วงครึ่งปีหลังอย่า work from home ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าคุณออกไปข้างนอกพบปะเจอ ผู้คนข้างนอกสังคมข้างนอกได้รับโอกาสดีๆแน่นอนนะคะนั้นดีเป็นอันดับที่4สำหรับครึ่งปีหลังคือชาวราศีสิงห์ทีนี้ดีเป็นอันดับที่5สำหรับ ครึ่งปีหลังคือชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภโชคดีเรื่องอะไรโชคดีเรื่องความรักนะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าได้รับความรักได้รับความเมตตามีเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่บ่อยๆคำว่าเราจะเฮฮาปาร์ตี้ได้เราต้องประสบความสำเร็จเป็นช่วงของการที่หยิบจับทำอะไรจะประสบความสำเร็จได้รับความเมตตาได้รับการช่วยเหลือหรือถ้าจะไปลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็จะเจอเพื่อนฝูงที่ดีนะคะทีนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเองเนี่ยถ้าใครถามถึงเรื่องความรัก จะมีเข้ามาให้เราเลือกมากกว่า1รายนะเพราะฉะนั้นน่ะ ความรักระวังเรื่องรักซ้อนสักนิดหนึ่งโชคดีเรื่องความรักจริงมีคนเข้ามาเยอะจริงเป็นช่วงของความมีเสน่ห์สำหรับชาวราศีพฤษภมาดามลืมบอกอีกแล้วชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่14พฤษภาถึง14มิถุนายนนะคะเขาบอกว่า Lucky in Love เลยทีเดียวสำหรับชาวราศีพฤษภแต่ว่าเขาบอก ถ้าใครทำงานประจำ ก็เป็นที่รักที่เมตตาของเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะอาจจะช่วยเหลือช่วยผลักดันเพราะเขามองว่าคุณเป็นคนรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ทีนี้ มาดูราศีต่อไปราศีที่6นะคะ ราศีที่6คือชาวราศีตุล ชาวราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่17ตุลาถึง15พฤศจิกา ราศีตุลในที่นี้เขาบอกว่า ใครที่ชีวิตแย่มาในช่วงครึ่งปีหลัง ขออภัยในช่วงครึ่งปีแรก ช่วงครึ่งปีหลังชีวิตคุณจะพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ใครที่ถูกทำลายชื่อเสียงหรือว่าถูกคนใส่ร้ายป้ายสีก็มีเกณฑ์ของการที่จะมีชื่อเสียงขึ้นมาแต่ในที่นี้เขาเตือนชาว ถึงแม้จะดีแต่ดีเป็นอันดับที่6นะสำหรับชาวราศีตุลสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีตุลคือคำพูด ราศีตุลข้อเสียคือพูดแบบตรงไปตรงมาเกินไปขวานผ่าซากเกินไปโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงจิตใจคนฟังข้อเสียของคุณคือตรงนี้มันจะทำให้ได้ดีเพราะปากแล้วก็เสียเพราะปากได้ด้วยแต่เขาบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยบอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ที่เรียกว่า ชีวิตกำลังจะดีขึ้นกว่าเดิมกำลังจะใครที่ทำงานที่ต้องเกี่ยวกับการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการมีชื่อเสียงคุณก็จะได้รับการยกย่องมีชื่อเสียงแต่ก็ต้องให้ระวังการประพฤติตัวทำตัวราศีตุลเนี่ยเป็นราศีตาช่างทำอะไรควรตรงไปตรงมาหรือทำอะไรอย่านอกลู่นอกทางมันจะยิ่งส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียงไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันผิดนอกลู่นอกกรอบผิดประเพณีนะคะผิดศีลธรรมคุณจะถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีมากยิ่งกว่าเดิม อาจจะเป็นการเติมข่าวใส่ไข่ให้มันแบบเละเป็นโจ๊กกันไปเลยทีเดียวเพราะนั้นชาวราศีตุลถามว่าดีมีไหมดีมีแต่มันก้ำกึ่งนะมันดีไม่ได้ดีทีเดียวมันทั้งมีทั้งดีและไม่ดีปนกันอยู่ในนั้นนะคะก็เรียกว่าดีเป็นอันดับที่6ของ ใน ของช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ดีอันดับสุดท้ายคือชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีกรกฎได้ไพ่2ถ้วย ผู้ที่เกิดวันที่ ชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหา ได้ไพ่2ถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎโชคดีเรื่องอะไรเน้นไปเลยเรื่องความรักเป็นช่วงของการมีเสน่ห์ใครที่อยากจะมีคู่ใครที่อยากจะสละโสด ช่วงนี้นะชาวราศีกรกฎบอกได้เลยในช่วงครึ่งปีหลังมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาดูแลและจะเจอคนถูกอกถูกใจแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าถามถึงเรื่องการงานแล้วมันจะดูเอื่อยๆอืดๆแต่ในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ากับคนได้ง่ายจะมีศัตรูไหมมีคนเกลียดไหมไม่มีนะเพียงแต่ว่าเน้นไปเรื่องความรักมากกว่าเรื่องที่จะ ถ้าจะมีโชคลาภมันก็เป็นโชคลาภสัตว์สองเท้าอะนะคะไม่ใช่โชคลาภลาภลอยที่ได้เป็นเงินเป็นทองหรือได้เกี่ยวกับเรื่องงานถ้างานจะได้ก็ได้โดยเสน่หามีคนเมตตาหยิบยื่นให้แต่ไม่ถึงขั้นว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่เหมือนราศีมิถุนหรือว่าไม่เหมือนกับ ราศีมังกรนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎถือว่าโชคดีเรื่องความรักมากกว่าระวังนะโชคดีเรื่องความรักมีเสน่ห์มากๆก็ต้องบริหารเสน่ห์ให้ดีๆอ่ะทีนี้เรามาดูต่อว่าเหลืออีก5ราศีที่ควรต้องระวังแล้วราศีไหนที่ต้องระวังเป็นอันดับแรกๆเลยนะคะราศีกัน นะคะผู้ที่เกิดวันที่17กันยาถึง16ตุลามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันได้10ไม้เท้าเครียดมากเลยนะมีเรื่องเครียดเข้ามาเยอะปัญหาเยอะแยะอีลุงตุงนางสะสางไม่หวัดไหวเหมือนดินพอกหางหมูเพราะฉะนั้นชาวราศีกันค่อยๆเคลียร์นะคะมันถึง จะดีขึ้นช่วงนี้คุณแบกรับภาระต่างๆไว้คนเดียวทั้งหมดเลยถ้าทำงานก็เหมือนถูกเอารัดเอาเปรียบงานจะสุมให้เราโดยบางทีเนี่ยทำงานเกินหน้าที่หรือทำงานของคนอื่นก็ต้องไปรับเอามาทำด้วยแต่ถ้าถามถึงเรื่องการเงินหนี้สินอีลุงตุงนางสะสางไม่หวัดไม่ไหวระวังการเป็นหนี้นอกระบบ ช่วงนี้ชาวราศีกันครึ่งปีหลังเครียดมากเลยทีเดียวนะคะเครียดเป็นอันดับที่1เลยเพราะฉะนั้นอ่ะมาดูแล้วอันดับที่2ล่ะอันดับที่2คือชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกผู้ที่เกิดวันที่16พฤศจิกาถึง15ธันวาราศีพิจิกเขาบอกว่าช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องเครียดๆนะบางทีมันอาจจะเป็นช่วงของการที่กำลังจะต้องตัดสินใจเลือกไม่ถูกว่าจะเอายังไงดีจะไปซ้ายดีหรือจะไปขวาดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่ามันมองหาความชัดเจนไม่ได้มันเลยทำให้เราเครียดเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกต้องตัดสินใจดีๆหรือบางทีเราต้องดูก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ย กับที่เราทำอยู่ อันไหนที่มันมองเห็นความชัดเจนมากกว่ากัน เพราะในที่นี้เขาบอกว่าให้คุณตัดสินใจดีๆนะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังคิดจะตัดสินใจเนี่ย คุณยังมองไม่เห็นเลยนะ ยังมองไม่เห็นรูปธรรมเลยนะว่ามันจะดีจริงหรือไม่ดีจริง มันเพียงแต่มีความคิดว่า จะอยู่ตรงนี้ต่อหรือจะไปตรงนั้นดี หรือตอนนี้มันเหมือนกับเราจะทำสองอย่างในเวลาเดียวกันไหมดีไหมแต่ชาวราศีพิจิกถึงแม้จะมีข้อเสียถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ทำเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์นะคะ ขายของทาง TikTok บ้าง ขายทางเพจบ้าง ขายทางนี่แหละ ขายทางโลกออนไลน์อย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ชาวราศีพิจิกเองเนี่ย เป็นช่วงของการที่เรียกว่า มีปัญหาแต่ตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็มองไม่เห็นทางออก เพราะนั้นค่อยๆดู ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆศึกษาปัญหานั้นให้ดีๆนะคะ ศึกษาด้วยความระมัดระวังอย่าใจร้อน อย่าหันหลังให้กับสังคมมากเกินไปโดยที่ไม่รับฟังคำพูดของคนอื่น สิ่งที่คุณจะแก้ไขปัญหาได้คุณมองไม่เห็นก็จริง มองไม่เห็นทางออกก็จริง แต่คุณสามารถที่จะรับรู้รับฟังจากคนอื่นได้ แล้วเอามาวิเคราะห์แยกแยะดูว่าสิ่งที่คุณรับรู้รับฟังเนี่ยจากซ้ายทีขวาทีหน้าทีหลังทีเนี่ย มารวมๆกันแล้วเหตุผลมันต้องมีบางข้อที่มันตรงกัน แล้วเอามาวิเคราะห์เองนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกอยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่ ต้องใช้ ฟังให้เยอะๆนะคะ ฟังให้เยอะๆมันถึงจะตัดสินใจได้ ทีนี้ราศีต่อไปราศีที่ควรจะต้องระวังคือชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 13 มกราราศีธนูระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไร จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ระวังเรื่องร้ายแรงอะไรหนึ่งนะชาวราศีธนูระวังเรื่องอารมณ์ ขี้น้อยใจขี้เหวี่ยงขี้วีน แต่ การน้อยใจเหวี่ยงวีนเนี่ยไม่ได้แสดงออกในทีแรกนะ คุณจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกน้อยใจก็เก็บความรู้สึกไว้ไม่แสดงออกทำให้คนรอบๆข้างไม่รู้ว่าคุณกำลังเป็นอะไร มันคือข้อเสียของคุณข้อหนึ่ง และบางทีเนี่ย อะไรที่ไม่พอใจหรืออะไรที่ชอบอะไรที่ไม่ชอบ คุณแสดงออกไปเลยจะดีกว่า เพราะคุณจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกโลกส่วนตัวสูงมากเกินไปสำหรับชาวราศีธนูในช่วงของครึ่งปีหลังนี้ที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับชาวราศีธนูที่มันจะมีเข้ามาในชีวิตในช่วงครึ่งปีหลัง แล้วก่อให้เกิดปัญหาคือเรื่องรักซ้อนนะคะ ระวังการมีเสน่ห์ของคุณและระวังการที่คุณเป็นคนเฉยคนนิ่ง ไม่คิดที่จะปรึกษาใครอาจจะมีการที่ไปแอบรักแอบชอบ หรือมีการแอบคบแอบพูดแอบคุยกัน แล้วทำให้เกิดพัฒนาความสัมพันธ์ หรือมี แอบมี แอบมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งเกิดขึ้นได้แล้วมันจะส่งผลทำให้เรามารู้ที่หลังว่า เป็นรักซ้อนนะคะเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้านะคะรักสามเศร้ารักซ้อนการทำอะไรปิดปิดบังบังปิดบังซ่อนเร้นมันทำให้ส่งผลให้ชีวิตเรามันจะแย่ลง มาอีกหนึ่งราศีนะคะราศีที่4ที่ต้องระมัดระวังคือชาวราศีกุมชาวราศีกุมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังมากมายผู้ที่เกิดวันที่13กุมภาถึง12มีนาชาวราศีกุม ดวงไม่โดดเด่นในช่วงครึ่งปีหลัง ได้ไพ่อัศวินถ้วยนั่นหมายถึงการที่เรียกว่ากระตือรือร้นหน่อยชาวราศีกุมมันยังมีอะไรที่จะต้องให้ทำอีกมากมายโอกาสที่จะก้าวหน้าก้าวไกลมันเลยยากเพราะความไม่กระตือรือร้นหรือเพราะอาจจะทำอะไรแบบเรื่อยๆเฉยๆเจออุปสรรคหน่อยนึงฉันก็ท้อเป็นช่วงของการอ่อนไหวง่ายใครมาพูดอะไรให้ฟังหรือว่าใครมาทำให้เกิดความน้อยใจเซนซิทีฟง่ายฉันก็ขออยู่นิ่งๆ ฉันยังไม่อยากทำอะไรตอนนี้ขออยู่นิ่งๆเพื่อรักษาใจมันทำให้เราพลาดโอกาสดีๆได้จากการที่เรียกว่าบางทีเนี่ย อารมณ์ของการน้อยเนื้อต่ำใจมันมีด้วยกันทุกคนแต่อย่าเอามาเป็น อารมณ์อย่าเอามาเป็นจุดใหญ่ในชีวิตแล้วทำให้เราพลาดโอกาสดีๆหรือทำให้ชีวิตเราที่มันควรที่จะต้องกระตือรือร้นกว่านี้แล้วเราความก้าวหน้ามันอยู่ที่ตัวเราพอเราท้อเราหมดกำลังใจเราหยุดปุ๊บเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้เดือดร้อนอะ แต่คนที่เดือดร้อนคือตัวเรา แต่ข้อดีของชาวราศีกุมในช่วงของครึ่งปีหลังก็คือถ้าถามถึงเรื่อง คนโสดถามถึงเรื่องการมีคู่บอกได้เลยว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเสน่ห์แรงชาวราศีกุมในช่วงนี้จะทำอะไรก็แลดูน่ารัก น่ารักน่า เขาเรียกน่ารักน่าทนุถนอมดูอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะดูเป็นคนดูหวานหวานคอยตามง่ายเป็นคนต้องการความรักด้วยเพราะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยจะโชคดีเรื่องความรักนะแต่ก็เรื่องงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักแต่คำว่าโชคดีเรื่องความรักในที่นี้ระวังการอ่อนไหวง่ายคนเข้ามาเราไม่รู้เลยว่าเขาจริงใจกับเราหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยก็เป็นอันดับที่4ของ ที่ต้องระวังเรื่องอารมณ์แหละนะแต่ถึงไม่ได้ถึงขั้นร้ายแรงที่แบบว่าหนักๆเหมือนราศีแรกๆอย่างเช่นราศีกันราศีพิจิกอะไรอย่างนี้นะคะมาราศีสุดท้ายราศีสุดท้ายคือชาวราศีเมษ ราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่13เมษายนถึง13พฤษภาชาวราศีเมษเขาบอกให้ ได้ไพ่ Hermit ไพ่ Hermit มันไม่ดียังไง มันไม่ใช่ว่าไม่ดี มันเป็นไพ่กลางๆ จะว่าดีก็ไม่ได้เรียกว่าดี จะว่าไม่ดีก็ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดี เพียงแต่ว่ามันไม่มีความกระตือรือร้น มันค่อนข้างเก็บตัว ฉันไม่ค่อยอยากที่จะพบปะเจอใครราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย อาจจะเป็นการที่เรียกว่ากำลังศึกษาหาความรู้อะไรอยู่เพิ่มเติมอยู่หรือเปล่า <coughs> มันจึงทำให้แลดูคุณ drop ไป หายไป เก็บตัวเงียบเกินไป แต่ข้อเสียของชาวราศีเมษคือทำอะไรแบบเรื่อยๆเฉยๆคิดช้าตัดสินใจช้า ไม่ก้าวหน้า ย่ำอยู่กับที่นะคะ เพราะฉะนั้นการงานจึงยังไม่ก้าวหน้า การเงินก็เรียกว่าแค่พอมีพอใช้ แถมบางทีพอมีพอใช้ใช้คนเดียวยังไม่พอเลย ถ้าใครมาขอความช่วยเหลือข้อเสียของชาวราศีเมษคือถ้าเป็นคนที่เรารักหรือเป็นคนในครอบครัว หรือเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนของเราเราดูแลเรารักใคร่อยู่ เท่าไหร่เท่ากันแหละกับการช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียของชาวราศีเมษที่ต้องระวังก็คือระวังความขี้ใจอ่อน ความขี้สงสาร ความมีเมตตามากเกินไปจนลืมมองตัวเองว่าตัวเองก็ลำบากอยู่นะคะ อันนี้คือจุดอ่อนจุดเสียของชาวราศีเมษแต่ถามว่าจุดดีดีไหมก็ดีนะ เป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เพราะนั้นก็ 12 ราศีที่บอกมา ราศีที่ ดีในช่วงครึ่งปีหลังมี 7 ราศีนะคะ และ ราศีที่ต้องระวังมี 5 ราศี แต่จริงๆแล้วราศีที่ดูโดดเด่นมากเลยใน 7 ราศีเนี่ยมีจริงๆคือราศีมิถุนราศีมังกร แต่ใน 7 ราศีเรียกว่าดีเกือบหมดนะคะดีเกือบดีทั้งหมดแหละใน 7 ราศีแต่ราศีที่บอกว่าต้องระวังระวังจริงๆมันแค่ 2 ราศีคือราศีกันกับราศีพิจิก นอกนั้นแล้วถือว่าตั้งแต่ราศีธนูราศีกุมและราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่กลางๆนะคะไม่ได้ดีไม่ดีแต่ก็ไม่แย่ไม่แย่ซะจนทีเดียว เพียงแต่ให้ระมัดระวังจุดอ่อนในแต่ละจุดของแต่ละคนเท่านั้นเองจบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลกับตัวคุณเองด้วยเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook มาดามเลยนะคะมาดามณัชคนอ่านดวงสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ